ใหญ่ขนาด หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้ว หมานแล้ว สองดอกครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ มากับแม่บ้านครับ อยู่ในป่าครับ ป่ากับป่าบ่ใหญ่ครับ โคกบ่ใหญ่นะครับ ก็พอได้อยากได้กินนะครับ ขึ้นมาเก็บเห็ด มื้อนี้ก็ว่างๆนะครับ ก็เลยขึ้นมาเก็บเห็ดนะครับ แต่เช้านะครับ หาเห็ดไคนะครับ เห็ดขอไคนะครับ จักสิพ้อบ่นะครับมื้อนี้นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็กดติดตามให้พ่อลูกสองแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คือเก่าเลยครับ เห็ดหยังนะครับ ครับ ไปชมกันเลยครับ เห็ดปวกพี่น้อง คน ครับ แต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ เห็ดขอไข่น้อยครับ นะครับ ต่อด้วยเห็ดหน้ามุมนะครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ดิ นี่บ่ ครับ สองดอกครับ โอ้ กำลังได้พี่น้อง ครับ โอ้ แม่นแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่นะครับ เทียบกับมือผมนะครับ โอ้ ใหญ่ขนาด หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้ว หมานแล้ว พอได้นะครับ จี่ตำใส่แจ่วนะครับ แจ่วพริกดิบนะครับ รุ่นนี้ โอ้หอมหอม ไปครับไปต่อครับพี่น้อง
มันเน่าเด้นี่ ดอกนี้บ่ทันได้สิกินปานนี้
โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับ คือกลิ่นหอมๆเลยพี่น้อง สงสัยมันก็สิมี ดอกเน่าแน่นะครับ ครับสวยเลยครับ
เอามีนะ
ดอกนี่ <laughs> ครับงามๆพี่น้อง นี่ครับคนมองข้ามครับมันถนนครับ นี่ครับ โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เอง นะครับสวยครับ <laughs> มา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 เอา จ่อๆเลย
อยู่ฝั่งทาง
ฝั่งทางเลยครับ ได้ล่ะ นี่นะ โอ้ดอกใหญ่ตัวละ ดอกบักใหญ่
ย่างได้บ่ล่ะ
นะครับเพิ่นมาเบิ่งนำ โบ แจ๋วแจ๋ว โอ้เห็ดไข่อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ใหญ่คือเก่าครับ นะครับเบิ่งกับมือผมนะครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่น้อง
งามพร้อม
ใหญ่ขนาด งามพร้อมครับ นะครับไปต่อครับ โอ้นี่นี่นี่ มีอีกมีอีก โอ้เพิ่งเห็นอีกแล้ว นะครับ อันนี้ก็สงสัยสิเป็นลูกมันนะครับ ลูกหน่อย สวยเลยครับ
อ๋อเห็ดแดง
มีอีกบ่
เห็ดแดง
ในบ้านเห็นเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดแดงว่าซั่น นี่นะครับ ไป กาห้องหยังไป พี่น้องครับย่างไปย่างมาครับพ้อของดีครับพี่น้อง ครับของดี เดี๋ยวครับหามุมแจ้งๆครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่นะครับ เป็นฮังต่อครับ ฮังต่อ ฮังบักใหญ่ครับ พยายามซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กล้องก็บ่ชัดปานใดนะครับ ฮังต่อใหญ่ครับพี่น้อง บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดครับ แต่ว่าก็อยู่ใต้ต้นแหละครับ นี่ครับ ภาพอาจสิบ่ค่อยเห็นนะครับ บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ย้าน โอ้ย ไปแล้วครับ ย้านครับ ครับ เห็ดปวกบาดนี้ โอ้ บักหลายเลย หลายเลยพี่น้อง มันปกว่ะ นะครับ แต่ดอกสวยๆ งามๆ ครับ เออ มาไหม อันนั้นก็เป็นฮังต่อครับ
มันเฒ่าแล้ว
นี่ครับฮังต่อ แล้วก็มาพ้อเห็ด
เห็ดปวกถ้ำ
บ่ ปวกหยังก็เอาโลด เฮ้ยสิเบา <laughs> เห็ดบ่นี่ อู้ แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ วัยรุ่นเลยตัวนี้ ครับ งามเลยนะครับ ขอเก็บภาพสวยๆ จักหน่อยนะครับ บ่มีหมู่บ่ เสร็จแล้ว ไปเรื่อยๆ โอ้ บาดนี้พ้อเห็ดเผิ้งครับพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ นะครับ อ่ะ
มันอยากอายกล้องนะ
เห็ดหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้เห็ดตะโลครับ โอ้แก่แล้ว นี่แหละครับมันแสบ พี่น้อง
มีอยู่เด้อ
พอได้ครับพอได้ เคลียร์ครับบาทนี้ โอ้นี่ครับ
เห็ดเฮาสิบ่มุนบ่เอาไว้ตั้ง
นี่ครับ โอ้พี่น้อง มีมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวหาตรงกัน
แต่ตอนเด็กน้อยพ่อลูกสองมากินนะครับ คันขึ้นแบบนี้เรามักคักครับ บีบแล้วมันสิไงไหมครับ นะ นั่น ไงทวนหลด <laughs> นะครับ เคลียร์ต่อเคลียร์ต่อ คันได้เห็ดตะโลแบบนี้ก็ต้องบีบเบิ้งนะครับ ถ้าสมัยน้อยๆครับมักบีบ บีบแล้วมันนี่ <laughs> นี่ ไงดีครับไงดี ครับ นี่นะครับ เห็ดตาโล แล้วก็ออกเป็นหมูนะครับเป็นหมูหลาย อันนี้เบี้ยหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน โอ้พี่ครับพี่น้อง พออีกแล้ว อันนี้ไงยักน้อยครับดอกไงอยู่ บ้าบ่เห็นแหมบางยา <laughs> โอ้ หน่วยไงพี่น้องจัมโบ้เลย ใหญ่ๆ ไข่ครับพี่น้อง โอ้ งามอีกแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คันมีโอกาสหน้านะครับ ก็สิได้มาถ่ายนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ นี่ครับ ผลสรุปมื้อนี้นะครับ มากับแม่บ้านนะครับ ก็ได้นะครับ มีแต่ดอกงามๆ อยู่ครับ พอได้กินนะครับ นี่ก็เห็ดตาโล่ครับ นะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าถ้าพ่อลูกสองเฮ็ดคลิปหน้านะครับ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับผม